เงียบๆนะเงียบๆนะ เงียบ คุณคุณยายแกนี่หันมามองแอบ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 
เดี๋ยวเบาๆเดี๋ยวคุณยายแกรนนี่ได้ยิน
เฮ้ยเบาๆเบาๆเบาๆ
น่ากลัว
อยู่เงียบอยู่เงียบก่อนเขาเดินวนกลับมาอีกแล้วคุณคุณยายแกรนนี่เดินวนกลับมาอีกแล้ว
ป๊าป๊าครับถ้าน้องมินทำการบ้านเสร็จน้องมินขอดู YouTube ได้ไหมครับ
อ่าได้ได้เดี๋ยวทำการบ้านเสร็จป่าให้ดู YouTube อ่ะโอเคเอารีบรีบรีบทำให้เสร็จตั้งใจทำ
เสร็จแล้ว
อ่าดูดู YouTube ได้อ่า
เย้ ไอ้ไปสะกดแล้ว
บิมดูอะไรอ่ะ
น้องมินดูคุณยายแกรนนี่ครับคุณยายแกรนนี่เขาพูดอะไรด้วย
เขาพูดว่าอะไร
เขาพูดว่า How are you
จริงเหรอ อะไรคุณยายแกนี่อะไรอะบีม How are you
Where are you?
อะไรอ่ะ โอ้ยบีม บีมดู YouTube บีมดูคุณยายแกนี่เป็นผีเหรอ โอ้ไม่ต้องดูหรอกปะไปเล่นของเล่นกับป๊าเดี๋ยวปะ ไปไปเล่นของเล่นกัน อืม โอ้ปืนอ่ะ ไหนลองยิงดิอีแจ๋วอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบีมบีม บีมใครใครเดินผ่านบ้านแล้ววะ
ไม่รู้
บีมไปดูดิ
เฮ้ย
อะไรอะ
หรือว่าจะเป็นคุณยายแกรนนี่
คุณยายแกนี่เหรอ
ใช่
คุณยายแกนี่จะออกมาจากจอจริงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เอาปืนวางไว้นี่ก่อนเอาปืนวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวไปยิงแล้วเสียงดัง ไปไปตามไปห่างๆบีมตามไปห่างๆแล้วเสียงดังด้วยนะเสียงดังด้วย บีมอย่าไปเดินใกล้ดิเดี๋ยวเขาได้ยิน
เขาหูดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ หุยบ้านเรามีคุณยายแกนนี่ด้วยเหรอ แอบเร็วแอบเร็ว หุยเขาเดี๋ยวเขาเดินลบไปหนักไหนนะ เขาดูอะไรเขาดูอะไรหุยเขาหันมามองเขาหันมามองเราอะบีม
เฮ้ยทำไงดีอะ
เขาหันมามองเรา
เฮ้ย
เงียบๆนะเงียบๆนะ เงียบ หุยคุณยายแกนี่หันมามองแอบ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 
เดี๋ยวเบาๆเดี๋ยวคุณยายแกรนนี่ได้ยิน
เฮ้ยเบาๆเบาๆเบาๆ
น่ากลัว
อยู่เงียบอยู่เงียบก่อนเขาเดินวนกลับมาอีกแล้วคุณคุณยายแกนนี่เดินวนกลับมาอีกแล้ว คุณยายแกนนี่เดินไปแล้วไปค่อยๆตาม โอ้ยนี่เขาหันมามอง
เขาพูดว่า Where are you ด้วย
Where are you? อย่าเสียงดังนะ
ป๊า
อะไร
รู้สึกอะไรแปลกๆ
อะไรอ่ะ
พูด
คุณทำเสียงตดทำไม ยายแกนนี่มองเร็ว
ก็ปวดตดจริงๆอ่ะ
เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วไปเดินตามไป
คุณยายแกนี่เขาจะเข้าบ้านเรา
เขาจะเข้าบ้านแล้ววะเขาจะเข้าไปทำไมอ่ะ หุยเขาหลบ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 คุณยายแกนี่มอง เสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
เขาเข้าบ้านเราอ่ะ
หุยเขาจะเข้าบ้านเราแล้ว ปฏิปฏิ ไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วเขาขึ้นบ้านเราไปแล้วพี่ เขาเขาขึ้นบนบ้านเราไปแล้ว เดินตามมาที่ตามมา บีมไปดูเขาจะเข้าห้องนอนเราแล้วไปดิไปดู บีมบีมอย่าเพิ่งเปิด ลงไปเอาปืนมาก่อนดีกว่าไปไปไปเอาปืนมา มึงได้ปืนมาแล้ววะ
ใช่
เอาปืนไว้ก่อนเนี่ยอุ่นใจ ไหนลองยิงดิมีลูกกระสุนบ้าง โอเคโอเคโอเคไปไปไปเปิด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 
เอามีดไว้ด้วย
ฮะเอาเปิดเปิด
ระยะประชิดจะได้
เปิดเปิดดิ ดูดิคุณยายแกนี้อยู่ไหน อย่ายิงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงดัง
คุณยายเจนนี่อาบน้ำ
อาบน้ำอยู่วะ
ใช่
ไหนเดินไปฟังดิ
อาบน้ำ
แล้วบ้านเขาไม่มีอาบปอทำไมเขามาอาบบ้านเราวะ
คุณยายแกนนี่กำลังจะออกมาแล้วหลบเร็ว
เฮ้ยเร็วลบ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 
แล้วจะยิงตอนไหนอะป๊า
เดี๋ยวถ้าคุณยายแกนนี่เดินออกมาก็ยิงเลยนะ
โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวแอบวะ
เตรียมดาบปลายปืนไว้ก่อนเผื่อคุณยายแกนนี่มาระยะประชิด
เร็วเร็ว คุณยายแกนนี่มายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระวังว่าทำทำมาแล้วยิงเลยนะ ยิงเลยบีมยิงเลย
อะไรอะไรทำอะไร
อ้าว นี่ไม่ใช่คุณยายแกนี่อะบีม
คุณยายเกแกนุงแกนี่อะไรที่ไหน
นี่แม่บี
อ้าว
อ้าวไม่ใช่คุณยายแกนี่อะ
แล้วคุณยายแกนนี่ไปไหนแล้วอ่ะ
แกนี่
ก็เห็นเห็นคุณยายแกนี่หน้าขาวๆอ่ะที่บ้านเราว่า
ข่าวอะไรแม่มักนะ
อ้าวมักหน้ามักหน้าแล้วลงไปเดินเล่นข้างล่างทำไมอ่ะ
ก็มันรอนานต้องสิบนาทีกว่าจะล้างออกแม่ก็เลยเดินลงไปเดินเล่น
อ้าว แล้วเอาผ้าขนหนูไปคลุมหัวทำไมล่ะ
ใช่ใช่
เนี่ยผ้าเนี่ยก็น้ำค้างมันแรงแม่ก็เลยคลุมหัวไว้เดี๋ยวเป็นหวัด
เออเออ อ้าว
อ้าว
ไม่มี
มาร์กหน้าเสร็จแล้ว ต้องรอสิบนาทีกว่าจะล้างหน้าได้ ไปเดินเล่นดูต้นไม้ดีกว่า ไปเดินเล่นดีกว่า ดูซิพ่อลูกทำอะไรกัน
โอเคกลับบ้านพี่ชายครับ
คณิตศาสตร์ครับ
อืม
สงสัยทบทวนการบ้านกันอยู่
ฝันร้า
โอ้ฝันร้าย
ย
คุณยายแกนนี่ไม่มีจริง
ใหญ่เข็นนี่ใส่อย่าดูหนังเยอะเนี่ย
คุณยายแกนี่คุณยายแกนี่อีกแล้ว
ใหญ่แก่นี่อะไร
คุณยายแกนนี่อะไรอ่ะแม่เราเอง ไปไปเดี๋ยวเตรียมตัวอาบน้ำนอนกันได้แล้ว
ไป
คุณยายแกนนี่